ไม่ทำไรอย่าง
ครับนิลสายัณห์กับนิลสายัณห์ชนกำลังสาดเพชรป่าตอกับนิลสายัณห์กับชนกำลังสาดเพชรป่าตอกับขณะนี้ก็ว่าเริ่มก้าวรู้ทั้งเวียนเลยครับ ที่ข้ามาแล้วนี่คือลังสาดเพชรป่าตอกับ น้องอิวครองแดนนาโนดกับ บ้านนุยมีตอมากัน <laughs> ลังสาดเพชรป่าตอกับ ข้องน้องอิวครองแดนจากนาโนดกับ ครับครูชนครับครูชนครับรู้ทั้งเวียนเลยกับนิลสายัณห์กับ นิลสายัณห์ก้องนายชวนบานหมวงกับ ข่าวรู้ทั้งเวียนเลยครับเป็นการชนระหว่างวัวบานหมวงกับวัวระโนดกับ ครับขณะนี้กรรมการเริ่มปล่อยวัวเลยครับ ไอ้นินไม่สู้ครับ แพ้ความล่อยนิน ครับเกียรติร่องไม้ครับ ครับวัวปาตายอดอะไรครับ ไอ้นินตั้งยอดสู้เลย นี่ค่อนข้างจะดูดันทีเดียวกลางคน ไอ้นินโตมา ค่อนข้างจะดูเด็ดทีเดียวดูเด็ดแล้วเพชรแล้วก็มีรอที่จะ ดูเด็ดเพชรรอนี่ก็ไปลังซาดก็ไม่กลัวครับ ลังซาดเพชรป่าตอจากระโนดนะครับจากระโนดส่วนนินคือนิลสายัณห์ก้องนายชวนบ้านหมวงกับ วัวบ้านหมวงชนกับวัวระโนดครับ ไอ้นินทำได้ไม่เอาแต่ตอนนี้ตั้งยอดสู้เลยครับ ไอ้นินมียอด แย่งกันไป <laughs> ไอ้นินมียอดแล้วไม่แย่งแล้วมีไว้ทำไมเลย <laughs> นี่ นินคือนิลสายัณห์นะครับนิลสายัณห์ดำตาก็เลยแล้ว แต่ยังตั้งยอดสู้กับนิลสายัณห์ตั้งยอดสู้นี่คุยไป ไอ้หลังซาดก็โดนนะครับหลังซาดก็โดน หลังซาดรัดมามั้งนี่นินเกี้ยวไปเลยแล้ว นินเกี้ยวไป ไอ้นินหนุ่ยทำกับปอดนี่ <laughs> ไอ้นินเป็นควายเทียบเรียบลึกดีนะครับแบนติดดินด้วยทำไป นี่เกียร์นานร่องดอกเลยแล้ว ไอ้นิน ทำคะแนนได้ดีทีเดียว <laughs> ถ้าเป็นมวยก็ทำคะแนนได้ดีทีเดียว นี่หลังซาจีเข้าไป ไอ้นินโตมา หลังซาดเพชรป่าต่อกับอันดายไอ้กับตัวข้าวข้าวกับสีน้ำตาลนั่น นิลสายัณห์ก้องนายชวนจากบ้านหมวงตัวดำกับวัวนินกับวัวดำกับ วัวข้าวหรือวัวเรื่องเรื่องสีน้ำตาลนี้กับหลังซาดเพชรป่าต่อกับ เลยไม่ใช่ลังสาดเพชรน้ำฮับนะบอกเลยก่อน <laughs> เพชรป่าตอนะ ต่อมก ไอ้นินเอายอดจีไปไอ้หลังซาดอัดเข้าไปลอมลอม ลอมลอมลอมตั้งใหญ่นะนี่คุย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  โดนกลางโดนกลางไปแล้วจ้านะ เขาดีใจ ครับก็2 นาทีกว่าๆครับ นิลสายัณห์ครับ สายัณห์จะมาร้องเพลงกันมา <laughs> ข้างใน นิลสายัณห์ก็เป็นควายแพ้นะครับ ลังสาดเพชรป่าตอนี้นะครับ ของน้องอิวครองแดนระโนดครับก็เป็นควายชนะครับ นิลสายัณห์ครับแพ้ล้มครับ ล้ม